เดี๋ยวผมจะให้ดูการซอยนะครับ องุ่นพวงนี้นี่ จริงๆมันเลยเวลาซอยมาแล้วนะครับแต่ว่าคือซอยไม่ทันเดี๋ยวผมจะ ซอย คร่าวๆให้ดูนะครับ ก็เอาด้าน ที่แน่นๆอยู่ด้านในออกก่อนนะครับ ถ้าไม่ซอยลูกก็จะเล็กนะครับ ที่อื่นเขาขายลูกโตๆแล้วเรา มาขายลูกเล็กๆมันก็ ไม่ค่อยจะดีนะครับก็ให้ลูกโตๆไว้ก่อน ให้มันสวยๆน่ารับประทานนะครับ พิจารณาเอาเองเลยนะครับว่าเอ๊ะลูกนี้มันแน่นมันควรจะเอาออก ผมก็เคยดูคลิปที่เขา ที่เขาซอยลูกไว้นะครับ แต่ว่า ก็ ไม่รู้ว่า เขาซอยยังไงกันแน่ก็คิดเอาเองเลยนะครับตรงนี้มันแน่นไป ตรงนี้มันแน่นไปก็ เอาออก คิดว่าเดี๋ยวมันโตขึ้นมันจะแน่นก็เอาออกคิดไปอย่างนี้เลยนะครับพิจารณาเองเลย เดี๋ยวลูกเล็กๆผมจะมา ซอยอีกรอบหนึ่งนะครับ เอาออกอีกรอบหนึ่ง อันนี้ มันซอยไม่ทันครับก็เลยจะจะเน้นเอาลูกที่ ข้างในแน่นๆใหญ่ๆออกก่อน ส่วนลูกแก้ว ลูกแก้วที่เล็กๆนี่ก็ต้องเอาออกนะครับแต่ว่า ไม่แน่ใจว่ามันจะร่วงเองหรือเปล่านะครับ ก็ จะปล่อยมันไปก่อนไปซอยพวงอื่น เอาที่มันแน่นแน่ๆเลยออกก่อน ส่วนลูกแก้วเดี๋ยวมาซอยทีหลังเพราะว่ามันซอยไม่ทันนะครับเดี๋ยวมันจะ มันจะซอยยาก เนี่ยอยู่ด้านในก็ตัดทิ้งนะ นี่ที่มีตำหนิอย่างนี้นะครับ ก็ เอาออกไปเลย เป็นการซอย ตามใจฉันเลยนะครับ <laughs> อยากให้มัน ขยายลูกเพิ่มขึ้นอีก แต่มันจะ อันนี้ก็ ไม่แน่ใจว่ามันจะขยายได้ อีกมากแค่ไหนนะครับ ต้องลอง ลองดูครับ ก็เอางี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว อีกช่วงหนึ่งช่วงขยาย ลูก รอบสามนี่ ก็ อาจจะตัดออกอีกเล็กน้อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะมาเอาซอยลูกเล็กนี่ออกทีหลังนะครับ แต่ว่า จะต้องทำแบบนี้ทุกพวงนะครับ เพราะว่า ตอนนี้พวงอื่นๆมันซอยไม่ทันนะครับ จะเอาแบบนี้เป็นหลักไปก่อน แล้วค่อยมาเก็บรายละเอียด ลูกแก้วเล็กๆนี่อีกทีหนึ่ง โอเคครับ